คือที่ผ่านมาค่ะ เราไลฟ์แบบว่า ไม่กล้าที่จะแบบ official มาก เพราะเรายังไม่ได้ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ แต่ว่า อันนี้ถือว่าเป็นไลฟ์แรกที่เราแบบว่า official เรื่อง
อ๋อ ใช
คืออะไรจะหอ่มแก้มกันเลย
เรื่องแบบว่าแห่งแห่งความรัก เรื่องแห่งความรักอะไรมึงอะ
อืมความรัก
แล้วก็ครบรอบวันนี้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดมิถุนาก็คือครบรอบหนึ่งเดือนพอดีเพราะว่า พี่โตชิเพิ่งขอแต่งงานไป
โอ้ ย
ทีหลังก็ไลฟ์สองคนเลยค่ะ
แต่
รอแกนะสองทุ่ม
เออนัดสองทุ่ม
<laughs> นะคะ วันนี้ก็อาจจะเลี่ยนๆหน่อยเนาะเพราะว่าเราพูดที่รักกันออกสื่อได้แล้ว
อ่า
ใช่ไหมเมื่อก่อนจะพูดที่รักว่าอุ๊ยยักษ์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ว่าจริงก็ไม่ได้พูดอยู่ดีก็จะพูดอย่างนี้
ก็เลย เราไม่กล้าพูดเลยยังไม่มั่นใจว่าเขาจะอยากได้เราเป็น แม่ของลูกหรือเปล่า
ว้าย
<laughs> พี่แต่หลบหน่อยอย่าบังค่ะ
ถูกค่ะแม่
ให้พี่โตชิขายหนูจะซื้ออ่ะ
<laughs>
เนี่ยเมื่อกี้เขาบอกให้เธอนั่งหน้าเห็นไหมจริงๆอ่ะจริงๆวันนี้พี่ไม่ต้องมาก็ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ถูกแม่
โอ้
ควรเป็นแบบนั้น
ไม่ได้
นี่ไงลูกค้ารอลิปออยล์
นี่ครับลิปออย พี่เมียแป้งกระแต
แป้งหล่อมากแม่
พี่ชีแป้งเบอร์อะไรคะขาวขาว
จบละ เออ
แป้งนี้กินได้ไหมคะ
แป้งกินได้ไหมอันนี้ไลท์ดั้งหน่อยไลท์ดั้งหน่อยนิดนึงนิดนึง เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่แป้งพับนะ
ว้าย
นี่สตาร์เฟสก็ควรมีนะทุกคน
แป้งกลืนโตชิ
ฮะ
ฮะ
มีแป้งตัวนี้เหมือนมีพี่ซีอยู่ข้าง
ว้า
เออจริงตอนนี้กลายเป็นแป้งโตชีไปแล้วนะไม่ใช่แป้งฉัน
ลูกค้าบอกสลับข่าวมากค่ะ
เราขับมา
อ๋อตลับสีดำนะคะคุณลูกค้า
เราสีดำ
ลูกค้า
ๆใจเย็นๆนะคะ
เออนี่ Star Face เนี่ยตลับนี้ก็มีนะอยู่อยู่ตะกร้าไหนนะ นี่ทาแล้วแบบเห็นไหมจมูกโด่งเลยเมื่อกี้เมื่อกี้พี่ชียังไม่ได้แต่งหน้าก็เลยขอแต้มหน่อยไหนดูดิ
อื้อหือดังพุ่ง
หล่อเลยดังพุ่งเลยนี่เห็นไหมตลับเดียวมีทั้ง contour มีแป้ง bright แล้วก็ไฮไลท์สามสามสิ่งนี้อยู่ในตลับนี้นะคะใช้ง่ายพกพาง่ายใช้ดีมากสี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยเก้าสิบบาท
เปิดตะกร้าให้แล้วค่ะ
บาทจาก จากเจ็ดร้อยกว่าบาทนะเหลือสี่ร้อยเก้าสิบใครอยากได้
ใครสามารถกดได้ที่ตะกร้าสิบห้านะ
มันดีมากนะรู้ป่ะ
ตอนนี้ มีคูปองเหลือ
เพื่อนเพื่อน
สี่ร้อยสิบหก บาทนะคะพี่แต่
ฮะใครมีคูปองเหลือสี่ร้อยกว่าบาทด้วย
กดเลยใช่ค่ะ
นี่เอามาเฉดดง shading ดั้ง
กระแตหล่อมากค่ะ
ได้หมดเลย ก็เป็นปกติป่ะ ใครก็รู้กระแตหล่อมากค่ะ
หมดแรงขอซีนเติมโตชิหน่อย
เติมตด
ลูกค้า
ลูกค้าขอเติมแม่ลูกค้าขอเติมไม่ใช่แม่
อ้าวเหรอ
ลูกค้าขอเติม
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ชีอ้อนลูกค้าหน่อยว่าแป้งตัวนี้มันดียังไง
แป้งตัวนี้มันดียังไงหรอ
วิกวิกวิก
จริงๆโอเคฮัสนี่มีสิวอยู่
ซื้อเลย
ว้าย
ยัง